เน่
5กับ
เน่
ยายขอวลีเด็ดอีกยายอีกเทื่อนึง
4 5
เอ้ยสุดยอดยายสุดยอด
โอ้ ยเนาะ
มื้ออื่นไหน
กัดบ่ถือกับยาดาใหญ่เด้อกัดบ่ถือกับยาดาใหญ่เด้อ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ชมคนสุรินทร์ทีวีนะครับ วันนี้ผมเดินทางพา FC มาหายายวานนะครับยายวานคนฝันแม่น แล้วก็เป็น ร้องหมอลำก็เพราะนะครับ วันนี้ก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆเนาะมาให้ยายวานนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปหายายวานกัน ว่างวดนี้ยายวานจะฝันอะไรอีกไหมเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันนะคร
สู่ผมก็ได้ ผมัเจ็บแบบเจ็บใจมาก
บ ไป วันนี้เข้ามาหายาย วาน
ยายวาน
ยายวานคนฝันแม่นนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ายายว่านนี่งวดที่แล้วเพิ่นให้เลข ตรงๆเลยก็คือว่า43เดี๋ยวเฮามาตามว่างวดนี้ยายว่านก็มีพี่น้องมาหาหลายหลายเลยทางหลังพุ่นโอ้เต็มมาเนี่ย
ครับ แม่น แม่น
มาเล่น
พี่น้องมาเล่นนำ
บอบมื้อนี้เพิ่น ถือเลข
เพิ่นถือเลขเพิ่นเลยเลี้ยง
ซื้อขนมมาเลี้ยงพี่น้อง
ซื้อขนมมาเลี้ยง
บ่มีอันนั้นผู้นอนน้ำใดนอนกับหลาน
บ่ นอนกับหลาน
อันตาเฒ่าก็ไปบวชแล้ว
ไปบวช
จ้า
โอ
บ้วชใน5-6 ปี6 พรรษาแล้ว
ป้า
ยายก็อยู่ผู้เดียว
ช่วงใหม่เล่าดูบ่เล่าไปบวช
บ่เพิ่นมักทั้ง
อ๋อ
ทำ
อนุโมทนาสาธุนำเล่า
สาธุ อาจารย์ก็
อย่าเข้าวัดแล้วไปบอกว่าข่อยสิขายข้วยเด้อ
เบิ่งสิให้ก้อนหนึ่ง
ฮะ
ก้อนพระพุทธเจ้าออกบวชแค่นั้นละ
อ๋อ
น้อยหนึ่ง
โอ้ มีก้อนแล้ว
มานี่ บ่เสียเที่ยว
ได้ก้อน
แค่นี้ก้อนเดียวพอ
ครับ
เดี๋ยวให้
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
<coughs>
ถ้าเทศเสียง
อย่าหัวเด้ล่ะ
เทศเสียงเทศเสียง
บ่หัวผมนี้
ตอน
พระพุทธเจ้าออกบวช
จ้า
ซื้อก้อนว่าพระพุทธเจ้าออกบวชเป็นก้อนล่ำของยายแต่งขึ้นเองบ่คือจังไดยาย
จ้าจ้า มันมีแต่หลวงพ่อเพิ่นละเพิ่น มักทางธรรมมันไปร้านธรรมก็ได้แบบ
อ๋อ
แนวทางมาให้ฝึกให้ลองนะ
โอ้ยายเลยประยุกต์ขึ้นมาลองเลย
จ้า
บ่แม่นลองหา เพิ่นได้นี่ คือลอง
ก็ไม่ละ
คือคิดได้ก็อยากลอง
ลองซื่อๆก็ มันเป็น
ถูกไหมล่ะครับ
<laughs> คิดได้ก็อยากลอง
เอา
นะเอาลองเบิ่งส
ฟัง
สวัสดีค่ะสวัสดี
าธุสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ยายวาน
อัน นี้ยายว่าน
ครับ
ที่
สิมาร้องเพลงบอก
มาล่ำอันนั้นลอง
โอ้มาลำ
พระพุทธเจ้าออกบวช กันผิดพลาดก็ขออภัยผู้นักปราชญ์ผู้มีความหูหลายๆเด้อจ้า
สาธุยายวานโอ้มักแต่ผ้าขาวม้านี่แหละ
ยังที่ได้สิล่ำบ่ออกนี่
<laughs>
อย่าถ่วงอย่าถ่วง
บ่
มันเป็นลำลอง
ลำลองครับ
<coughs> โอ้ ม โอ้ยกำตอง จองใจเวน มาเป็นหาย นายพระไทย นายพระไทย นอ โอ้ยละนอม เจ้าใจเนี่ยปากคอยอยากอาย มันสั่น
เอาเดี๋ยวผมถอยออกก่อนเถอะนะ เดี๋ยวสิ
เออ
สั้น
ละมาบัดนี้ฉันจะพรรณนาเรื่องสิทธัตถาออกไปบวช ทรงผนวดสินจอยจะพำเพียร คืนหนึ่งเดือนไงแจ้งแสงจันทร์ทอเทียมโลกรัศมีอารามเหลื่อมเถืองฟ้าอารามตา สิทธัตถานอนในมุงหัวใจมุ่งมุ่งคืนเท่านอนในปางเกิดออกหอนนอนได้บ่อิ่มตา คิดเห็นคำพระไทยไว้แต่ยังเงา แลกประสูติ ขอหนึ่งนั้นขันเพิ่นทรงเมืองจางเสวยเมืองตุ่มไพ ที่ได้เป็นยศใหญ่อยู่ในใจ ลมฟ้าอยู่ท่าพุ่งกระเทืองดิน ข้อสองนั้นขันเพิ่นทรงสินจางบรรพชาถือเพศ ที่ได้ตัดกิเลสเป็นพระพุทธเจ้าสมดังปรารถนา สิทธัตถานักใจจึงสั่งมา ยืนลำพึงหัวใจเต้นอยู่ตึงตึง พิมผ้าเอ๋ย หลอดบ่นี่ เราพิมพ์ผ้าเอ๋ยบารมีมาถึงพี่สิได้จากน้องหันหน้าเข้าสู่กองให้เจ้าปองปุนเลี้ยงล่าหุ่นให้มันใหญ่ พี่สิได้จากน้องกันนี่ให้อยู่ดี ละพอพระองค์ว่าเท่านั้นตัดเรียกนายฉันให้โทโตเลี้ยวเปียงยาจุมัวเมาตาให้ไปเตรียมเอามากันท่าทาจากที่ผ้าที่แหมสังสันสามครั้ง สั่งนคร ลาพิมพานอนหลับนิ่งบ่มีสิ่งเอ้ยแม่แต่น้อย ละนอนกับลูกน้อยๆละนอนกับลูกน้อยๆละหนลาม พอสั่งลาละหนลาม พอสั่งลาเด้อละคำเอ้ยโอ้ยนอ โอ้ยนอ ยนา ขอบคุณค่ะ โอ้ยเสียงสั่น
เสียงสั้น
วันที่16กัน วันที่16กันอัน
เสียงสั้น
วันที่16กัน วันที่16กัน
มีในใจหรือยัง
ก็ยัง ว่าท่านอยู่แต่ว่า
แต่ว่าเด็ดแท้ๆแล้ววันที่16นี่เนาะ
มือ
อยากเห็นทานั่นอีกได้วันที่16นี่ต้องได้เฮ็ดแบบนี้อีกได้
จ้าจ้า
เอาซ้อมอีกครั้งนึงเบิกวันที่16
วันที่16เนี่ย
นี่ เป็นแบบเอกลักษณ์ของยายวานไปแล้ว
ครับเอกลักษณ์ของยายแล้วตัวนี้
กี่ 43เต็มๆเนาะ
จ้า
ว่าของลาวของรัฐบาลลาวบ่ฮู้
บ่ฮู้
บ่ฮู้เลยล่ะ
บ่เคยให้
บ่ฮู้บ่เคยให้บ่เคยได้
บ่ให้
แต่ผมอยากถามให้ยายตัวผมแน่
ก็สี่วัวตัวหนึ่งแต่เท่านั้นเนี่ย
อ๋อให้มาโอ้
เอา จะเอาสี่
ตัวหนึ่งเราก็ให้สี่
ให้ซีซีอีหยังน้อแต่
สี่หยังล่ะ
เอาจับคู่ให้แน่เอา
บ่ฮู้
มันวันสี่เนาะ
สี่อย่าง
ฮะ
มือวันพุธหรือวันสี่บ่
วันซี
จากแล้ว
หนึ่งวันอาทิตย์สองอาจารย์สามอังคารสี่วันพุธ
อ๋อ สี่วันพุธ
โอ้นับจังสี่เลย
เลยให้ซี
ไงสี่ไป
จับคู่ให้แน่ซะสันได้เบาแล้วเอา
สี่
มักตัวไหน
ยายสี่หยัง ยายมันบ่เคยถึงทางนี้นะก็มัน
บ่เคยถือทางนี้แล้วบ่อยากเว้า
เอาลองเบาเบิ่งเอา อาจสิปากอาจสิแม่น ปากอาจสิหมาน เอาลองเบาเบิ่งเอาซี่หยังเอา
เอาที่หาไปเอาที่หาไป
เออเอาโอ้ยตำหนิกันแล้ว
เออเอาซ้ำนี่ล่ะยาย
คันได้ที่หากับเปี้ย
นี่
ยาย
ที่หาเปี้ย
มืออื่นเนาะ
มือ
สี่ห้า
มืออื่นนะ
กันบ่ถือกับยาดาใหญ่เด้อ
เอานะครับมื้อนี้ก็
ยายขอวลีเด็ดอีกยายอีกเทื่อนึงเว้าชัดๆเลยสี่ห้า
สี่ห้า
เออเฮ้ยสุดยอดยายสุด
โอ้ ยสี่ห้า
เออ
ส่วนนี้เนาะ
โอ้ย
ครับ
นะครับ
ง่าย
ผม
ก็บ่ได้มาถามตัวเลขอีหยังยายดอก
จ้าจ้า
ครับ
FC เพิ่นเอาเงินมาให้
ครับ
จ้า
ก็เลยถือโอกาสแวะเข้ามา
เดี๋ยวมาหาแวะหายาย
ได้ 7,000 ล้าน
เออก็ให้ยายเลยได้ยาย
ให้ปันรวยรวยรวย อันนั้น
ผู้เอามาให้นำ
พวกมาให้น้ำก็ให้รวยร้อยล้านพันล้านไปละ
เออ เออ
7,000 ล้านก็ยังว่าเมื่อกี้เพิ่นบอก
บอกอ๋อ
กันยังว่าไปใส่มาใส่ก็ให้มีแต่คนหักคนหอม
โอ้ส
สาธุ
ให้
าธุ
ยาย
ร่ำให้รวยเงินทองให้เหลือกระเป๋าเหลือเก็บเหลือใส่เต็มธนาคารเต็มกระเป๋า
สาธุยาย
สา
เต็มบ้านเต็มเมืองเลยล่ะ
สาธุยาย
สาธุ
ครับผม
สาธุ
ครับขอบคุณยายครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณยายหลายครับผมยายวานขอบคุณครับ ขอให้ยายวานสุขภาพแข็งแรงเด้
คือการ
แข็งแรงกันละยาย
อบอกเลขลูกหลานตลอดไปยังสี่แหละ
บ่นึกว่าสิได้
ครับผม
งวดนี้ก็ขอให้
ล่ำไหม
อืม
ปังๆเด้อยายเด้อ
กับฝัน
ฮะ
ความฝันน่ะบ่นึกว่าสิได้ล่ำนะมันมีพระภูมิอยู่พูน
อืม
อ๋อ
ความฝันน่ะก่อนเลขสิออก
อ๋อ
ครับ
อันนี้พูดพี่พูดน้องพูด <laughs> ลูกพูดหลานในเถาะ
ครับ ครับ
สา
สาธุไอ้ฝันอีห
สาธุ
ธุ
ยังก็ให้เป็นจริงเถาะ
สาธุ ครับยายได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะ
ครับ
ยายก็เข้าแต่วัด
ก็ไปทุกวันพระอยู่
อ๋อเข้าวัดทุกวันพระ
ก็แบบว่ายายบ่กินเนื้อสัตว์ใช่ไหม
โอ
โอ้ยายบ่กินเนื้อสัตว์บ่
้
เกิดมาบ่กินเนื้ออันนี้งัวเนื้อควาย
ฮะ อ๋อ
จังซี่นั่นล่ะสัตว์ใหญ่
สัตว์ใหญ่
แต่
อืม
อืม
ว่าป้านี่กินอยู่
อืมหมูดิ
ว่าไก่
ปลา
หมูก็บ่กิน
หมูบ่กิน
ปลาเนี่ยก็คือ
คนขายลอตเตอรี่ก็มักแต่ทาดยายตบมือแล้วคนขายลอตเตอรี่ก็ยายใจเป็นจะได้งวดนี้ได้
สี่ห้านี่
อืม <laughs>
เออ สี่ห้า
เออ45 45
<laughs>
เออมืออื่น
เออมื้ออื่นโอเคยายขอบคุณยายหลายครับ
เออขอบคุณหลายๆเออ
ครับผมขอบคุณอีก
ผมขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆ
เทือหนึ่ง
ครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ